รอไป กลัวเธอจะรอต่อไปแล้วก็ กลัวรอไป กลัวว่าเธอจะรอต่อไปแล้วก็เอาใหม่
โอเคค่ะ
ห้าอย่าลืมนะลูก กลัว รอไป and เกอ
ค่ะ
5 6 7 8
ฉันแค่ไม่รักเธอ เธอก็ไม่ได้ผิดแค่เธอ
ไม่พอ กลัวเธอจะรอต่อไปแล้วก็ เธอจะรอต่อไปแล้วก็ย่อ กลัว รอ ไป เก็ ทีหนึ่งเอาแค่นี้ ไม่พอ ห้าไม่พอ
ไม่พอ
and กลัวเธอจะรอต่อไปแล้วก็ เป็นย่อแล้วปาดครึ่งวงกลม เป็นตัว ตัว ตัว เอาใหม่ทีหนึ่ง ห้าตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
5 6 7ไป
ฉันแค่ไม่รักเธอ เธอก็ไม่ได้ผิดแค่เธอไม่พอ กลัวว่าเธอจะรอต่อไปแล้วก็
ต่อแล้วก็
แล้วก็
กลัว
กลัว
accent ลง ปัง
มือยังไง
มือลงนี่
ปะ
มือมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมลูก ลงมาเฉยๆเลย เอ็นหลัง กลัว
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 เอาแค่มือก่อน กลัว
กลัว
ลงมา กลัว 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 แล้วไปข้างหลัง กลัว
กลัว
ดึงหน้าท้องไว้ กลัว กลัว
กลัว
5 6 7 8 กลัว 5 6 7 8 กลัว แรงแรง ถ้าไม่ได้ผิดกันกลัวเธอจะรอต่อไปแล้วก็ กลัวว่าความในใจ กลัวว่าความในใจ กลัวว่าความในใจ
กลัวว่าความในใจ
ใช่เอาไปแล้วก็ กลัวว่าความในใจจะทำร้ายเธอ
ใช่ไหมคะ กลัวว่าความในใจ
จริงๆมันครูอยากให้เงยหน้าแต่ครูไม่รู้ว่าหนูจะทำได้หรือเปล่าไงร้อง
กลัวว่าความในใจ
ต้องเอาไม้ติดปากตลอดอ่ะ กลัวความในใจจะทำร้ายเธอ
กลัว
ปัง
ฉันแค่ไม่รักเธอ เธอก็ไม่ได้ผิดแค่เธอไม่พอ
กลัวว่าเธอจะรอ
ต่อไป
แล้วก็ กลัวความในใจจะทำร้ายเธอ กดลงทำร้ายเธอค่อยๆยืดทำร้ายเธอ เหมือนเราเป็นคนทำร้ายเขา ทำร้ายเธอ เราจะไม่ตึกตึกตึกนะลูกจะ smooth
ทำร้ายเธอ
ก็คนมัน
ก็คนมัน
รั้น
รั้น
ดูนะ เห็นไหม
เอามาจากแบ็คแจ็คป่ะครับ
ไม่ใช่คิดใหม่ แต่ดูเขาเป็นแนว แต่ก็เราต้องหนีเขาเหมือนกัน เข้าใจไหม หนึ่งสองสามก็คนมันรั้นเธอห้าม ห้ามขาชิด อันนี้พุ่งไปข้าง
ก็คนมันรั้นเลย
หนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอา step ก่อนก็คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง หนึ่งสองสามตึกตึกตึกเอาจังหวะกลองเหรอได้ ตึกตึกตึก push
push
push นะ ชิด
ชิด
ลาก
ลา
คำว่าฟัง
ฟัง
เออ แล้วรีบเก็บมามันเต้นต่อเลย
คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง
เออ เอาใหม่พร้อมกัน
ฟัง
หนึ่ง push บอสอย่าเลื้อยนะ มันคือพุ่งอย่างนี้เลยนะ ฟัง อย่าทิ้งมือ ฟังมืออยู่เห็นไหมฟัง เออ เอาใหม่หนึ่งสองสามคนมันรักเลยห้ามไม่ฟัง อย่าลืมชิด
อ๋อเปิ๊บเปิ๊บ
ใช่แล้วล็อก
อ๋อครับเปิ๊บเปิ๊บ
เออ ใช่ ใส่พวกแจ๊สเข้าไปนิดนึง มันจะช่วยให้เราล็อก locking พวกเนี้ยได้ดี เอาใหม่หนึ่งสองสามก็คนมันรัก
เลยห้ามไม่ฟัง
โลกไม่ดูไม่ชม คนมันรักเลยห้ามไม่ฟัง
ห้ามไม่ฟัง
เออ เอาใหม่หนึ่ง
ห้ามไม่ฟัง
อย่าลืมอย่าลืมอันนี้ ต่อย
ห้าม
เหมือนเนี้ย แล้วเอาอก
ห้ามไม่ฟัง
เออ แล้วงอเข่าช่วย ให้มันเป็นระดับนะลูก ให้มันเป็นระดับ ระดับระนาบอ่ะ เอาใหม่หนึ่งสองคนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง
เอาไม่ชิดแล้วเหรอ
ไม่ชิดลากลากอยู่เดี๋ยวเต้นต่อ
ไม่ฟัง
เอาใหม่ ได้แล้วนะลูกหายใจลึกๆหนึ่งสองสามคนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟังไม่ผิดผิดผิด คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟังนี่จังหวะนี้หนึ่งสองสามก็คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง ใจ
คำว่าไม่ชิดแล้ว
ใช่ เอาใหม่หนึ่งสองสามคนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง เออ ใจ
ใจ
มันล้าง
ล้าง
เออ อันนี้เปิดยืด โป๊ะ
ล้าง
ค่อยๆ popping เบาๆ ล้าง เลย ห้ามไม่ฟัง
ห้ามไม่ฟัง
เย่เย่
เย่เย่
ดูนะบอส มืออย่างงี้ ปัดคอ เย่
เย่
ถึงหน้าอกข้างขวา ลง เย่
เย่
แล้วลง เย่เย่
เย่
ค่อยๆลง เย่เย่
เย่เย่
อย่าห่างขา เย่เย่
เย่เย่
เออ เอาใหม่
เฮ้ยท่าเท่นะ
หนึ่งสองสามก็คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง ใจมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง เย่
โอ้
ต้องเป๊ะมาก เกลียวเหรอเพิ่งเท่เดี๋ยวเธอเต้นมันไม่เท่เลยฉันจะแย่ เอาใหม่หนึ่งสองสามก็คนมันรัน
เลยก็คนมันรั้น
เดี๋ยวเหอะหนึ่งสองสามก็คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง ใจมันรักใจเย็นใจ
ใจ
มันรั้น
มันรั้น
เลยห้ามไม่ฟัง
เลยห้ามไหน
โป๊ะอย่างนี้ใช่ปะ
ใจ
พุช ผลัก แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนมีล้ออ่ะเออ ห้าม
ขาซ้ายไปก่อน
ใช่พุชเสร็จปุ๊บ โป๊ะ เอ้ย ชิดลูกชิดปกติไม่ต้องอ้าเดี๋ยวเยเยไม่ทัน พุชไปปึ๊บ โป๊ะแล้วก็เย เยเยเยคือไม่ย่อ เป็นแค่ก้าวเฉยๆเย
เย
เย เออเห็นตัวไหมเห็นมือปะเยเย
เยเย
เออเอาแค่นี้ก่อนพร้อมกันหนึ่งสองสามก็คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง ใจมันรั้นเลยห้ามไม่ฟังใจเย็นไม่ต้องรวนมันเป๊ะ
ลืมอันนี้
ใจมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง เย
ใจมันรั้นเลย
เอาใหม่เอาใหม่เลยหนึ่งสองก็คนมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง ใจมันรั้นเลยห้ามไม่ฟัง ไม่ต้องย่อ ยืดนี่ฮะชิดเฉย
ห้าม ห้ามไม่ฟัง
ๆเยเย
เยเย
เออ ต่อแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปครูตุ้ยมา ไปฝึก
ทำอยู่
ตอนนี้จำได้แหละแต่มันไม่ค่อย
ไม่ฟัง เย่อ๋อ ยากเหมือนกัน เย่ isolation บอสตายอ่ะบอสต้องทำได้แล้วบอสจะเกิด ตกหลุมรักเลยสี่จังหวะ ตกหลุมรักเลยสี่จังหวะ
รักเธอมากี่
เออ ตกหลุมรักเธอสี่ครั้ง
อันไหนบ้างครับหัว
ทำเองเริ่มจากหัวไล่ไล่ไล่ตึกตึกตึกแล้วจบให้เท่
ตกหลุมรักเธอมากี่ครั้ง
มั่วสี่ที ดูครูนะครูทำแค่ง่าย ๆ ตกหลุมรักเธอ สมมุติครูทำ
ตกหลุมรัก
อะไรอย่างนั้น แต่แบบบอสต้องท่าใหญ่นิดนึงเพราะเราเป็นนักร้องหนึ่งสองสามตกหลุมรักเธอ แขนมาขึ้นมาตอนสี่ก็ได้นะหนึ่งสองตกหลุมรักเธอ ไม่ต้องเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนึ่งสองสามตกหลุมรักเธอ แต่ต้องช้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะหนึ่งสองสามตกหลุมรักเธอหนึ่งสองสามตกหลุมรักเธอหนึ่งสองสามตกหลุมรักเธอ ได้หมด เข้าใจปะหนึ่งสองตกหลุมรักเธอมากี่ครั้ง
ตกหลุมรักเธอมากี่ครั้ง ช่วยไม่ได้
ไม่ต้องร้องอย่างนี้นี่คอรัสร้อง คนมันรักมันก็ช่วยไม่ได้ yeah นี่ร้องอย่างนี้ เป๊ะไหม
ครับ
เธอ feel ปากขยับแต่ไม่ร้อง คนมันรักก็ช่วยไม่ได้ เย่เออ อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ไม่เอา คนมันรักอะไรอย่างเงี้ยกวนๆหน่อย
ดูตัว